นี่เป็นภาพมุมสูงคุณผู้ชมจะเห็นว่าด้านตรงกลางเห็นไหมคะไฟมันลุกไหม้จากตรงนี้แล้วก็จะมีพี่ๆที่เขาขี่เจ็ตสกีแล้วก็เหมือนกับพ่นเป็นน้ำขึ้นไปนะคะเพื่อที่จะช่วยกันดับไฟแต่ว่าดูเพลิงที่มันโหมลุกไหม้กับปริมาณน้ำที่ฉีดขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเลยในการดับไฟนี่ค่ะก็ช่วยกันแบบนี้นะคะนี่เป็นเรือเคมี่ซึ่งเป็นเรือยอชต์สุดหรูจอดลอยลำอยู่บริเวณอ่าวบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะจุดนี้ห่างจากชายฝั่งประมาณ500เมตรก็คืออยู่ไกลๆเนี่ยยังเห็นเลยเพราะว่าควันมันโหพวยพุ่งขึ้นบนท้องฟ้าสูงมากนะคะแล้วฝนตอนนั้นก็ตกลงมาโปรยปลายด้วย ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับทีมช่วยเหลือ Ocean Angel และบริษัทพัทยาวอเตอร์สปอร์ตคลับค่ะก็ได้นำเรือดับเพลิงเรือสปีดโบ๊ทและเจ็ตสกีออกจากชายฝั่งระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้นะคะแล้วก็ต้นเพลิงอยู่บริเวณเครื่องกลางลำเรือและกำลังโหมแล้วก็ลุกลามไปยังห้องโดยสารรวมถึงห้องบังคับเรือด้วยเจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำแล้วก็ให้เรือสปีดโบ๊ทและเจ็ตสกีเร่งหันใบพัดเข้าตัวเรือค่ะก็เป็นการพ่นน้ำไปยังกลุ่มเพลิงนี่เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่สามารถขึ้นไปบนเรือได้นะคะพบว่ายังมีควันอยู่เลยก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้แต่ว่าด้านในเนี่ยก็คือเสียหายใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงจึงสามารถดับเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ถามเจ้าของเรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เจ้าของเรือเล่าให้ฟังบอกว่าเขานั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ พักหนึ่งเนี่ยได้กลิ่นสายไฟไหม้ แล้วควันก็พุ่งออกมาจากภายในห้องเครื่องชั้นล่าง รีบลงไปดูพบว่าประกายไฟเนี่ยกำลังลุกไหม้แล้วนะคะ เขารีบไปเอาถังดับเพลิงมาเพื่อฉีดสกัด แต่ไม่สำเร็จ เพลิงไหม้อย่างรุนแรงแล้วก็เร็วด้วยค่ะ เขาก็เลยไม่ไหวแล้ว ต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะคะนำเรือยางเพื่อหนีออกมาจากตัวเรือ เขาปลอดภัยนะคะ ส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ เรือลำนี้มูลค่าหลายล้านเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินค่าเสียหายทั้งหมดด้วย
ค่ะ สำหรับเรือลำนี้นะคะชื่อว่าเรือเคมี่เป็นเรือคลาสสิกอายุเกือบ100 ปีเจ้าของเขาซื้อต่อมาจากเจ้าของเก่ามาได้ประมาณ1ปีละแล้วทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปในราคา4ล้านบาทโดยเรือลำนี้โอ้น่าเสียดายนะคะไม่ได้ทำประกันเอาไว้ค่ะ ดังนั้นพอไฟไหม้แบบนี้เจ้าของก็คงต้องจ่ายเองนะคะแต่ว่า เอาเป็นว่าทุกคนที่อยู่ในเรือมีชีวิตรอดปลอดภัยอันนี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เรื่องของสาเหตุต้องให้เจ้าหน้าที่เขาสอบสวนอีกรอบหนึ่งนะคะ